พร้อมนะ
อ่ะครับวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่อิงได้มาร่วมงาน Tatler Best Award นะคะ ก็รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่างานจัดแบบว่าใหญ่โตแล้วก็อลังการสมกับความเป็น Tatler เลยค่ะ
ค่ะส่วนตัวอิงเองไลฟ์สไตล์การทานอาหารเป็นยังไงบ้างคะชอบทานอาหารแนวไหน
จริงๆอิงเป็นคนชอบกินมากเลยค่ะ ถ้าใครแบบดูใน TikTok อิงคือไปกินบ่อยมากๆ ก็จะชอบกินเป็นพวกอาหารฝรั่งค่ะ แบบพาสต้าอะไรอย่างงี้ ชอบมากชอบไปชิมตามร้านต่าง
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมงานกับ Tatler เนอะเป็นยังไงบ้าง
ๆค่ะ จริงๆ อย่างที่บอกนะคะว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่อิงได้มาร่วมงานกับ Tatler ค่ะ แล้วก็ looking forward ว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้างค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะอัปเดตผลงานหน่อย
โอเคค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ อิงธนัชชาจากค่าย Mojo Mills Management ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ค่ายของเราก็จะมีซีรีส์นะคะทางช่องวันนะคะ ชื่อเรื่อง Relove เริ่มใหม่หัวใจเดิมค่ะ จะ on วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็อิงก็จะอยู่ในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ในปีหน้าค่ะ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง Fairway of Love นะคะ รักออกรอบค่ะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่วงการ Girl Love เนี่ยได้มาเจอกับวงการกีฬากอล์ฟค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
พูดถึงตัว
Character ที่ได้รับอะค่ะ
character ที่ได้รับในเรื่อง Relove ก่อนละกันค่ะ ที่ใกล้จะ on เนี่ย จริงๆ เป็นเรื่องของพี่กอล์ฟกับปีเตอร์นะคะ จะเป็นแบบว่าการมาเจอกันของแฟนเก่าสองคน เราก็จะคนดูก็จะได้ลุ้นว่า เฮ้ย แล้วเขาจะกลับมารักกันไหมนะ หรือเขาจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วน character อิงในเรื่อง Relove เนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยของพี่อากินค่ะ หรือว่าพี่กอล์ฟนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง strong แล้วก็เป็น working woman มากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าแอบท้าทายนิดนึง เพราะว่าตัวจริงแบบมีความเบอร์บาร์นิดนึง แต่ในเรื่องคือเป็นผู้หญิงที่ต้องเป๊ะทุกอย่างเลยค่ะ แต่ก็ออกกองสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆในกองเยอะไปหมดเลยค่ะ
อย่างสองตัวละคร character ต่างกันมากไหมคะกับแต่ละเรื่อง
จริงๆก็จะมีความใกล้เคียงกันจากอย่าง character ฝ้ายในเรื่อง Relove ค่ะ ก็จะมีความเป็น strong woman เนาะแล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่ง Fairway of Love ที่เรากำลังจะเปิดกล้องในปีหน้าค่ะ ก็มีความเป็น strong woman เหมือนกัน เราจะเป็นโปรกอล์ฟที่แบบเก่ง แล้วก็มีความแบบเป็น independent woman คล้ายๆกันค่ะสำหรับสองตัวละครนี้ใช่ แต่ก็จะมีความแบบว่าอบอุ่นที่ต่างเลเวลกันไปอยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
ในเรื่องเห็นบอกว่ามีการเล่นกอล์ฟด้วยส่วนตัวเราต้องทำการบ้านเรื่องนี้ยังไงไหมหรือว่าคือคนตีกอล์ฟอยู่แล้ว
จริงๆทำการบ้านเยอะอยู่ค่ะ จริงๆเพิ่งเริ่มตีกอล์ฟไม่นานมานี้ แล้วก็มาบังเอิญ cast เรื่องนี้ได้พอดีเลย ก็ยิ่งแบบว่าแอบกดดันนิดนึง ยิ่งเราต้องแบบเราต้องตีเก่งให้เร็วที่สุด เพราะว่าเรารับบทเป็นโปรเลยค่ะ โปรก็จะต้องแบบวงเป๊ะอะไรเป๊ะทุกอย่างเลยก็เลย ตอนนี้เรียนกอล์ฟทุกอาทิตย์เลยค่ะ <laughs> อาทิตย์ละ2 วัน ก็เตรียมตัวค่อนข้างหนักค่ะ นอกจากเรื่องแบบว่าบทแล้วเนี่ยเราก็มาเตรียมตัวทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องกอล์ฟด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบจุดสำคัญของซีรีส์เราเลย
มันเหมือนต้องเริ่มใหม่หมดเลยเนอะอันนี้เราแบบว่าเครียดไหมแล้วบางทีแบบออกรอบเจอแดดเจออะไรแบบ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เราชอบหรือเปล่า
จริงๆอิงเป็นคนค่อนข้างชอบนะคะแบบตอนแรกไปออกรอบนึกว่าแบบจะยมมากๆเพราะว่าแบบเวลาเราออกรอบเราเจอแดดบางครั้งเราเจอลมร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลองตอนแรกอิงไปออกรอบกับเพื่อนก็รู้สึกว่าก็ enjoy แล้วเป็นคนแบบไม่ค่อยกลัวดำอะค่ะก็เลย enjoy มีน้องการ์ตูนที่เล่นคู่กันน่าจะน้องตัวขาวมากน้องอาจจะ concern นิดนึงว่าแบบน้องจะกลัวดำไหมแต่อิงคือแบบชอบค่ะชอบให้ตัวโดนแดด <laughs> ค่ะ
ถึงคู่เรานิดนึงอะค่ะเคมีเราขนาดไหนครับ
สำหรับเรื่องแรก Reloved อะค่ะของอิงกับการ์ตูนเนี่ยในซีรีส์จะชื่อว่าฝ้ายกับไมค์นะคะก็จะเป็นแบบว่า เป็นน้ำจิ้มมาก่อนละกันในเรื่อง Reloved เป็นน้ำจิ้มได้เห็นเคมีน่ารักน่ารักแบบเธอลำบากใช่ไหมฉันจะช่วยเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเป็นน้ำจิ้มเพื่อปูทางไปสู่อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น girl love แบบสมบูรณ์แบบเลยก็จะมี love scene มีอะไรอย่างงี้อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ส่งไม้ต่อไปเรื่องของเราเหรอคะ เป็นต่อกันไหม
เออจริงๆเป็นคนละเรื่องกันเลยค่ะแต่ว่ารับรองว่าสนุกเหมือนกันแน่นอน
อย่างฉากแซ่บๆเป็นยังไงบ้างคะเออ
แล้วส่ง love scene
จริงๆแอบตื่นเต้นนะเพราะว่ากำลังจะเริ่ม love เอ้ยกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปพอดีเลยค่ะยังไม่ได้เปิดกล้องเลยแต่ก็คุยกับน้องไว้ว่าแบบไม่เป็นไรเราสนิทกันเราจะทำงานด้วยกันผ่านไปด้วยดีค่ะก็แอบตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่ารับรองคิดว่าค่ายนี้ค่ายโมโจรับรองความแซ่บอยู่แล้วค่ะ
มีระดับความเผ็ดไหมคะ1 2 3 4
เต็ม5ใช่ไหมเต็ม5ให้6เลยค่ะ <laughs> รอดูรอดู
ทะลุเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ เต็มที่กับ love scene ก็คือไม่มีความ
ไม่มีเขินเนาะ
เขิน
ใช่ค่ะเพราะว่าค่อนข้างเล่นกับน้องพอเราไว้ใจ partner เราเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกปลอดภัยเวลาที่เราเล่นนะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรกับฉาก love scene เท่าไหร่อะค่ะพอโอเค
เหมือนตอนนี้แบบตลาดการแข่งขัน GL สูงมากเราแบบกังวลหรือแบบตื่นเต้นหรือแบบ
ตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะแล้วก็การแข่งขันสูงมากจริงแต่ว่าเราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าเรื่องของเราเนี่ยก็มี strong point ตรงที่มันเป็นเรื่องแรกที่เราจะเอากีฬากอล์ฟเข้ามาพูดในแง่มุมของ Girl Love อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถ้าเราเป็นคนดูเราก็จะอยากดูนะถ้าเราเป็นคนแสดงเราก็ตื่นเต้นที่จะได้เล่นเหมือนกันค่ะ
เป็นจุดแข็งเลย
ใช่เพราะว่าแบบหนูก็เคยดูซีรีส์ Girl Love มาแต่ก็ยังไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่แบบเอากีฬามาผสมผสานเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
รอติดตาม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่างเพลงประกอบซีรีส์เห็นว่าวันนี้ปล่อยแล้ว
ใช่ค่ะก็มีเพลงประกอบซีรีส์ Reloved นะคะที่ร้องโดยพี่โดมนะคะเพราะมากๆเลยชื่อเรื่องเอ้ยชื่อเพลงว่าที่อยากจะรู้ค่ะอยากให้ทุกคนไปติดตามได้ใน YouTube นะคะ
ฟังหน่อย
โอเค
ฝากหน่อยค่ะฝากผลงานหน่อยงาน
โอเคค่ะ ก็สุดท้ายนะคะ ฝากผลงานนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะคะ จะ on air ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เป็นตอนแรกที่ช่องวันนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามทางเพจ Mojo Muse ของเราด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรม Activity อะไรของทุกคนในค่ายเลยค่ะ ให้คอยติดตามตลอด แล้วก็ในปีหน้าอย่างที่บอกไว้นะคะ ก็จะมีเรื่อง Fairway of Love รักออกรอบค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคค่ะ insert สักครู่นะคะมองกล้องกลางค่ะ
ค่ะ